คลิปนี้นะคะจะมาโชว์ว่าการ backup โหลดบางโหลดของบ้านที่ติดตั้งแบตเตอรี่ไปเนี่ยมันเป็นยังไง ลองมาฟังวากันครับ
อ่ะ on ทีละตัว
ซ้ายขวา
เอาซ้ายก่อนก็ได้ นั่นแหละเริ่มจากตัวที่สาม
บอกเลยนะคะว่างาน backup เนี่ยทำคนเดียวไม่ได้นะคะ อย่างน้อยต้องมีช่างทั้งหมด 3 คนเนาะเพื่อที่จะคอยดูว่าแผนผังของโหลดของเราเนี่ยมีอะไรบ้างไม่งั้นก็สับสนหัวเวียนหัวอยู่คนเดียวนะจ๊ะ
เว้น เว้น นะ E โซล่า กิจ
จากในคลิปเนี่ยตั้มจะจัดการเรื่องตู้ combiner ก่อนเลยนะคะ เพื่อให้มัน connect กัน รวมถึงถ้าเราต้องการสำรองไฟเมื่อเวลาไฟดับเนี่ยเราจะต้องมีตู้ backup ตู้นี้ด้วยนะ ที่ตั้มกำลังเปิดอยู่นะคะ พอเราเปิดกันเสร็จเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเสร็จหมดละฝั่งตู้
เกตเวย์ โซล่า
LC main หลักที่วาดูแล combiner box ของโซล่าแล้วก็ backup หลังจากนี้ค่ะเราก็จะทำไล่ test ระบบกันแล้วนะคะ ปิดไฟของจริงเลยนะ แล้วมาดูกันว่าได้ผลไหม
ก็ต่อไปจะเป็นการ test ในส่วนของ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะครับ
สำหรับลูกค้าหลังนี้นะคะ เลือกโหลดไว้เป็นแอร์4ทิศทางห้องเล็ก แล้วก็ไฟส่องสว่าง ให้เดินเวลาที่ไฟดับและเรายังมองเห็นทาง เดินไหนไปไหนมาไหนได้นะคะ บ้านไหนอยากสำรองไฟติดแบต ต้องการวิศวะตั้มปากจูไปดูแลติดต่อออย Electronmove ได้เลย พวกเราจะไปดูแลคุณให้ถึงที่เลยครับ